การบำเพ็ญความเพียรก็คือว่านับแต่นี้ไปจนฮอดมื้อตาย นับแต่นี้ไปจนกว่าจะบรรลุธรรม จะเบิ่งจิตเห็นจิตตลอดเวลา
อ่า
จะบ่ส่งจิตออกนอก เมื่อมันส่งจิตออกนอกก็จะรู้ เมื่อมันคิดหยังก็จะรู้ จะรู้เห็นความคิดเจ้าของ เห็นอารมณ์ เห็นความรู้สึกเจ้าของตลอดเวลา จะกำหนดรู้จิตตลอดเวลา นี่แหละคือการดูจิต ดูจิตคือการเบิ่งอารมณ์ เบิ่งความรู้สึก เบิ่งความคิดเจ้าของ เมื่อกำหนดรู้ตื่นรู้อยู่ภายในจังซี่ นี่แหละเรียกว่าไม่จดส่งจิตออกนอก กำหนดจิตตื่นรู้อยู่ภายใน เฮากินข้าวก็กินไปเถอะ แต่ว่ามันก็เห็นอาการนั่นอาการนั่น รู้สึกจังซั่นจังซั่น คิดนั่นคิดนี่ก็เห็นอยู่ เนี่ย เวลาเฮาเข้าห้องน้ำอาบน้ำเฮาก็เห็นอยู่ เวลาเฮาย่างไปเที่ยวตลาดเฮาก็เห็นจิตเจ้าของอยู่ เวลาเฮาคุยกับผู้ใดเฮาเห็นจิตเจ้าของอยู่ เฮาไปวัดเฮาเห็นจิตเจ้าของอยู่ เฮาบ่ไปวัดเฮาก็เห็นจิตเจ้าของอยู่ เฮาจะไปกราบครูบาอาจารย์เฮาก็เห็นจิตเจ้าของอยู่ เฮาจะบ่ไปกราบครูบาอาจารย์พระองค์ใดในโลกใบนี้เฮาก็เห็นจิตเจ้าของอยู่ นี่แหละคือการบำเพ็ญความเพียร
อืม
นี่แหละคือผู้ที่ไม่ประมาท นี่แหละคือผู้ที่เป็นศิษย์ของเราตถาคต เธอได้ชื่อว่าอยู่กับเรา เธอได้ชื่อว่ากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอรหันต์ทุกองค์บนโลกใบนี้จะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตไม่เกี่ยว นั่นแหละได้ชื่อว่าเธอได้กราบครูบาอาจารย์ได้กราบเราตถาคตแล้ว ได้อยู่กับเราแล้ว ได้ฟังธรรมะของเราแล้ว เข้าใจบ่
อืม
นี่แหละคือการบำเพ็ญความเพียรที่แท้จริง
อืม
จิตมันจะบ่ส่งออกนอก มันจะตื่นรู้อยู่ภายใน เป็นไงฟังแล้วเป็นไงมันเต็มหัวใจกว่ากันบ่
โอ้เต็มหัวใจอาจารย์ ทีนี้ผู้ใดมาสอนให้ปานนี้
บ่แม่นว่าต้องไปอยู่วัดเท่านั้นเท่านี้มื้อ เร่งความเพียรอดอาหาร นั่งอย่างเดียวให้ได้สิบชั่วโมง จะบ่ยอมลุกจากไหนเด็ดขาด โอ้ย มันบ่มีผู้ใดไปนั่งไปลุกอิหยังจักเม็ดดอก มีแต่ความคิดว่าโอ้ย ตอนนี้นั่งได้สามชั่วโมงแล้ว โอ้ กูเก่งจังซั่นจังซี้ โอ้ กูเก่ง กูอดทนได้ กูทนได้ กูทนเวทนาได้จังซั่นจังซี้ มีกูขึ้นมาแล้ว มีเวทนาขึ้นมา มีโตมีตน มีกูเป็นโตเป็นตนขึ้นมา ทุกอย่างเป็นโตเป็นตนหมด เห็นบ่ เห็นอัตตาตัวตนบ่ แล้วมันจะไปปล่อยวางอิหยังได้